ก็ถือว่า สี่สิบดีกรีกับทางด้านของ ไอ้หนุ่มฟองเบียร์ ใครจะดีกว่าครับ นี่มาดูว่านะรุ่นพี่นี่ไม่ต้องถามแหละอาจารย์สันตินี่ต่อยคู่เอกประจำครับเมื่อยี่สิบกว่าปีที่ผ่านมาครับ ถือว่าเป็นนักชกเจ้าจอมล่าเดิมพันคนหนึ่ง ของศรีสะเกษครับ เออมาดูว่าการออกวงออกมวยครับนี่ หลังสุดก็ไป ชนะเจ้าออสน้อยปึ๊บ ครับ แน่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  ดูรับกูเดว่าถูกคู่นะถูกเวลานะ ดูแบบศิลปะนะมาดูว่ารูปร่างไซร่าเนี่ยไม่แตกต่างครับ พุ่งกับพ่อกันครับมุมแดงจะพุ่งหลายกว่าเพราะกินแต่เบียร์ปั๊บแข้งขวาลำตัวครับสันติ อยู่ในการฟิตซ้อมซ้ายแต่นักของตำหนักเพชร ขเมรน้อยกับลูกตาลครับขเมรน้อยกับลูกตาลนะอยู่ในสภาพที่พร้อม แข้งขวาที่ลำตัวจะหนึ่งทางของสันติ ขวาโต้คืนมาวับปั๊บปั๊บยัง เอลูกขวางแล้วขวางแล้วจิ้มแล้วเข่าขวาไปตนาเพชร แน่แน่ แต่ว่าพี่เลี้ยงมันสีเป็นนะพี่เลี้ยงกับจักละพวกแดง นะ เงินสี่หมื่นขายเข่าเมื่อกี้กับยักทักบาทมาสั่นละ โอ้ยเงินในงานบักลัน สามเดือนเครื่องกับยัง โอ้ยแข้งขวาที่ลำตัวครับฟันขวางแล้วขวางแล้วฟันได้ไหม เออ ขเมน้อยกับทางด้านของลูกตาลครับหนึ่งหมื่นแปดพันบาทครับยกที่สองครับ
มันหาดอกครับนี่มึงหาดอกหยอกจะซื้ออะไรต้องหยอกจะซื้อเนี่ย หยอกเลย หยอก
ว่า สภาพร่างกายครับไอ้ดงฟองเบียร์จะได้เปรียบนิดๆในเรื่องของสภาพร่างกาย นี่ก็ถือว่าเป็นงานบุญประจำปีครับงานบุญกุ้มข้าวใหญ่ของพี่น้องชาวบ้านวัดนานนท์หกหมู่บ้านเนาะอาจารย์เทพเนาะ นี่ขอบคุณไปอย่างสูงเลยที่เรียกใช้เรียกหาครับเวทีมวยแดงมวยใหญ่ทุกปีทุกปีขอบคุณไปอย่างสูงกันแล้วกันครับซ้ายทางด้านของตำหนักเพชร ขยับขยับพระสันติครับตัวจิ้มขวาที่ลำตัว ขวามายังยัง ออกได้ออกครับทำได้ทำทำเลยครับ ตัวอย่างที่ดีครับมีค่ากว่าคำสอนแข้งขวาพับนอกครับตำหนักเพชร ขวาติดบัง ซ้ายแข้งขวาก็ชาดมา กรรมการก็ตระกูลบุญนะอันนี้บุญดอน บุญมีข้างล่างบุญเยี่ยมอยู่ข้างล่างบุญบัตรก็อยู่ข้างล่าง นี่ตระกูลบุญครับชุดนี้ชุดเพชรเด็กดี ต่อยขวาจะดับตัวครับแต่ละของ สันติ ดูว่า เล่นเป้าใหญ่ๆครับขวาก็ยังติดครับแต่ละของ สันติ แล้วก็สันติสอนจิมแบนชอบดีมี รายการจะชกกับทางของบ้านไซทองครับ สิบเอ็ด สิบเอ็ดครับ ชิงที่ ขั้นต่ำข้างละ ประกาศที่หนึ่งแสนครับขั้นต่ำซ้ายสันติ เออถ้าไปแบบฝีมือแล้วไม่ต้องถามว่าโอ้ยขวาที่สองขวาอ่าเอาเขียงทำไปเล่นนะนี่ นี่ชื่อฉันไม่ต้องถามได้สันติปั๊บ นี่ถ้าฝีมือแล้วใครก็ใครเถอะ แต่ สองแปดวันครับแต่ว่าเตะเป้าวันเดียวเอ้ขวาลำตัวฟันที่สองขวาโอ้ยอ้าวซ้ายเดมาตนาเพชรขวา อาบตาแล้วตาแล้ว จากว่าสีจางๆอาจจะเป็นสีแดงให้เห็นก็ได้นะ ครับยกที่สามทีมงานดาบชัยอุทุมพรแล้วก็ผู้ช่วยสมัครสายสิงห์จัดศึกใหญ่ ก็วางไว้มีเพชรทักษิณกับธนาคเด่นนาโพ มีน้องเอกับซิต้า ก็มีน้องบอมกับธนาของยอดบรรพตที่ที่แจ้งแจ้งไว้ครับ ยกที่สามครับยกที่สามครับ ดูว่า รุ่นน้องขยับขยับครับตำหนักเพชร อย่ารอเสียนะแขนนะรอเสียนะ ขึ้นมาลำบากได้ตกดูที่คนถามมันก็เด้งหน่อยไหนเดินแล้วแข้งขวาลำตัวแข้งขวาขวาคืน เอ้สายติดบัง นี่ถ้าอย่างนี้สบายสบายสันติขวางหักหักแทงหักเอ้แยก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 อ่า หักแล้วก็แทงหักแล้วก็แทงครับ จากแล้วว่าหายใจทางจมูกจะมาลื่นฟันที่ศอกขวาโอ้ยของสันติของของตั้งกำแพง ตั้งตั้งเข่าขวายัดยัดไป ของเข่าขวาตะดักเพชร ซ้ายคอยเด็บเอ้อย่างนี้ครับได้ล้นได้ล้น เอ้ เจ้าเขียงพันฟันที่ศอกขวาไล่แขนแล้วล็อก ล็อกไล่แขนมาตั้งตั้ง ตั้งจิ้มเข่าขวาตะดักเพชร อ่าตั้งตั้งกำแพงขวาตะดักเพชร เอ้ยกกระชากมา เฮ้ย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  เย็นไว้เย็นไว้ เอ้ดูว่าถอยทีถอยใส่ครับเริ่มจับแล้วตะหนักเพชร จากแล้วว่าที่ จมูกแล้วจะไปที่ปากแล้ว ดังก็เริ่มเฮิร์นแต่ได้อาจารย์เทพมันเมื่อยได้จากอย่างเป็นอย่างละ พยายามจะต่อยขวาลำตัวครับอ้าวอ้าวซ้าย ไล่แขนนะแต่ละอ่าล็อกแล้วตำหนักเพชรล็อก ล็อกล็อกแล้วเด็บได้เด็บแล้วเข่าขวา ขวา อ่า เอ๊ะแต่ว่าดูใครจะพลาดนะใครจะพลาดก่อนกัน เอ๊ะขยับขยับปั๊บตำหนักเพชรอยู่ในช่วงปลายยกที่ เอ๊ะ ดูว่าความหนุ่มความแน่นอยู่ที่ตำหนักเพชร เก๋าครับสภาพร่างกาย มีลูกขวางก็เด็บด้วยเข่าขวาไป ครับเข่าซ้ายเอาเหมือนไป ไล่กันครับมามา ครับ อ๋อตั้งไว้ตั้งไว้ เด็บไป ตั้งไว้เด็บแล้วไล่ฟันที่ศอกขวาก็มาแล้วเน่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  ไล่แขนครับดีรุ่นใหม่ก็ต้องจำไว้ครับลูกไล่แขนล็อกยังไงตียังไงเข่าก็ดูขวางแล้วสันติ เออ ดูแล้วครับดูว่าศอกครับศอก ดูว่ารับตั้งมาแล้วสันติ จิ้มมือขวาเอาเอาเอาเจ้าแขนแล้วศอกขวาต่อยขวาเอาขวางแล้วขวางขวาง จับขวางจิ้มด้วยเข่าขวาไปสันติ เอาเอาสอดแขนไล่ซ้ายธนเพชร นี่นอกกับในครับ เออเอาละเดินต่อแล้วต่อยขวาอาสันติต่อยแล้วแข้งซ้ายธนเพชร สันติฟันที่ศอกขวาเอาสันติดัน ดัน ธนเพชรตีด้วยเข่าขวา ยังยัง เน่ เน่ดูว่าเป้าใหญ่นะเป้าใหญ่ ยังยัง แต่ก็ยังติดครับแต่ละของ เน่เน่ ยัง ยังมีความพยายามอยู่ครับทางของสันติ ซ้ายต่อยขวาไปขวางขวางแล้วขวาที่ศอกซ้าย ขวาง ขวาแล้วก็ตั้งแน่ เออแต่เป็นตะกี้มันเงยเสียว่าเนาะอาจารย์เจมเนาะ แต่ว่าอายุป่านนี้แล้วได้ขนาดนี้ก็ถือว่าไม่ธรรมดาครับ แต่รุ่นน้องๆเราเป็นเยี่ยมอย่างแข้งขวา ดันจิ้มด้วยขาขวาเหมือนกันเอาขวาไป เออ
ดรฤทธานันทพันธ์นี่ครับที่ปรึกษา จัดการแข่งขันศึกษาธิการจังหวัดศรีสะเกษครับพร้อมด้วยทีมงานเสียตายศรีสะเกษ ยกที่สามนี่
เอาเจ๊ฝนคนสวยนี่มาวางแล้ว แม็กนัมอประเสริฐห้าพัน เจ๊สดก็เก็บมา แต่บนเวทียกสามนะสี่หมื่นสี่ จันเจ้าแดงจะทำทองน้ำเงิน เหลือธรณีจรวดเหล็ก แจ้งยอดแจ้งยอด
อ้าวยกที่สามนะครับ แดงนี่ก็คือจันเจ้าครับระดับคำทองนะครับ อำเภอเมืองเจออำเภอวังหินครับ ยกสามนะครับ โอ้โหมาสะพานทอง อ่านี่ สะพานทองสองคำสั่งครับ บ้านเขาอยู่ ดูแลสำเร็จ
อ๋อ
ก่อนจะถึง
รองแดงผือใหญ่ไป
สนามไก่ของเสียครับ
ก่อนเหยียดขอบเลยนะ คนรองแดงผือใหญ่ เออ
ลุ้นลุ้นลุ้น โอ้โห เอาแล้วมา จันเจ้าจันเจ้านะระฆังทองน้ำเงินนะ ดูครับระฆังทอง โอ้โหดู โอ้โหสองระฆังทอง จันเจ้าไม่สนแล้วครับจันเจ้าไม่สน ลูกศิษย์บ้านทรายทองไม่อยาก น้ำเงินนี่ทีมงานสองคำสั่ง โอ้โห ยกที่สามนะครับ ยายนที่นี่ครับ ยกสี่ครับ โอ้ ว่าการเกมยกสี่ครับผู้มวยย้อนยุค เราเดินแม่โดนแข้งของบ้านคำทอง ที่ แพ้ แพ้ ใจเป็นระดับทองเอา คู่ครับจน ตัด ไล่กระบอกไล่กระบอก เอาต่อยมือต่อยมือ อ่าเข่าซ้ายอ่ะเอา โอ้ นี่ครับ ทีมงานจากพันธรัตน์
สี่หมื่นสี่มาตามกันต่อเลยกับยกนี้ยกสุดท้าย
ฝากครับปุ๋ยดีมีคุณภาพปุ๋ยตรานกปากห่างบีจีไม่ได้โม้นะครับสนับสนุนคู่ชิงแชมป์มวยรอบปูนเสือเสือตัวที่สิบแปดครับ แล้วก็ผู้ให้การสนับสนุนรายการรวมพลคนมวยสามนะครับ ขอบคุณเสียกายเสียพนมพงศ์ประเสริฐ ทีมงานหงประสิทธิ์จำกัดคลินิกหมอสุทัศน์สุทัศน์การแพทย์ครับ เอาเดี๋ยวแรกเอามาเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย เอามาเพิ่มอีก สองพันห้าร้อย ยกสุดท้ายครับจันเจ้ากระฆังทอง ยกห้ายกสุดท้าย สี่หมื่นครับยังไงเป็นยังไงเอาเชียร์ไปอย่างเดียวเชียร์ไปอย่างเดียว ยกสุดท้ายครับ หมดยกสุดท้าย ไม่รู้ว่าจะ จันเจ้าหรือว่าจะไป ระฆังทอง แล้วก็ไปที่ น้ำเงินนะครับทีมงานสอคำสั่งระฆังทอง